ก้าวสู่ปีที่ สอง Thailand International LGBTQ+ Film and ที วี Festival สองพันยี่สิบห้า เทศกาลภาพยนตร์ แอล จี บี ที คิว พลัส เพื่อเป็นการตอกย้ำพลังศิลปะและภาพยนตร์พร้อมผลักดันความเท่าเทียมและความหลากหลายทางเพศก้าวเข้าสู่ปีที่ สอง แล้วสำหรับเทศกาลที่ให้พื้นที่แก่ความหลากหลายทางเพศอย่างสร้างสรรค์ Thailand International LGBTQ+ Film and ที วี Festival สองพันยี่สิบห้า เพื่อนำเสนอพลังของภาพยนตร์ซีรีส์และศิลปะหลากหลายแขนงในฐานะเครื่องมือแห่งการสื่อสารและการสร้างความเข้าใจแปลงสังคมอย่างยั่งยืนภายใต้แนวคิดบ้าน และความหมายของความรักที่พึ่งพาได้ โดยในเทศกาลนี้ บ้านไม่ได้หมายถึงสิ่งปลูกสร้าง แต่คือพื้นที่แห่งความรักความเข้าใจ และการพึ่งพาอาศัยกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากที่ใด หรืออัตลักษณ์แบบใด บ้านคือที่ที่คุณได้รับการยอมรับ และสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง ซึ่งเทศกาลจะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ศูนย์การค้าไอคอนสยาม
ในปีที่สองแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างดีจากปีแรกนะครับ ก็ปีนี้ปีที่สองก็ก้าวอย่างมั่นคง แล้วก็ได้รับความร่วมมือมากมายนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆครับ ก็เข้มข้นมากขึ้นแน่ๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้แน่นเลยทั้งตั้งแต่สองถึงเจ็ดนะครับกันยายนนี้ก็ถ้ามาแล้วก็อยากให้ได้รับอะไรกลับไปนะครับ อย่างน้อยมาเจอกันปีละครั้งก็ยังดีคนในวงการเดียวกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ storytelling กันครับศิลปินต่างๆมาแน่นะครับ ก็ศิลปินทั้งในประเทศแล้วก็นอกต่างประเทศเนี่ยก็ line up กันอยู่นะครับ แล้วก็ ไฮไลท์ของเขาก็แน่นอนต้องเป็นภาพยนตร์ที่มาภาพยนตร์และซีรีส์ที่มาจากทุกๆประเทศทั่วโลกครับ
ในส่วนของฟอรัมนะคะครั้งนี้ก็จัดเต็ม
ขอบคุณมากนะ เต็มเลย
เอ่อเพราะว่าเราต้องการนำเอาตัวตัว ที แอล ที ไอ แอล เอฟ เอฟ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการ Bidding World Pride
ขอบคุณ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เราบอกแล้วว่าประเทศไทยมันต้องนำสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเนาะ
ใช่
เอ่อเนื้อหาฟอรัมจัดเต็มนำไปสู่การเปิดประเทศ
ใช่
แล้วก็ทำให้เป็นประเทศแรกของเอเชียด้วยเรื่องนี้
ใช่ต้องเป็นผับ
ต้องเป็น hub ค่ะใช่
ใช่
ก็ของ BrandThink ก็มาใส่แว่นตามองในภาพ economic อะฮะ
เลย
ใช่ก็ดูภาพกว้างแล้วก็ดูเจาะลึกไปในเรื่องของแบบเศรษฐกิจเนาะเรื่องวัฒนธรรมต่างๆใช่ไหมฮะก็มี session อย่างที่คุยบนเวทีเมื่อสักครู่ไปแล้ว ก็คิดว่าแบบจริงๆดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้เพราะว่าเพราะว่าสนใจเรื่องความหลากหลายนี้มากๆแล้วคิดว่าแบบความหลากหลายสร้างการเปลี่ยนแปลงความคิดได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ BrandThink เชื่อนะครับ
ส่วนของทางสมาคมก็จะมีผู้ประกอบการซีรีส์ต่างๆนะครับจะมาออกบูธ เสนอผลงานของปีนี้แล้วก็ปีต่อไปนะครับเพื่อให้ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยก็ดีหรือแฟนคลับได้มาสัมผัสและได้มาพูดคุยกัน แล้วก็จะมีคิวของนักแสดงศิลปินที่เล่นซีรีส์มาร่วมงานนี้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบนเวทีก็ตามหรือต่อหรือตรงหน้าบูธของค่ายของแต่ละท่านนะครับ
จะบอกว่าจริงๆตั้งแต่คุณเต้เอ่อนำตัว Drag Race เข้ามา
Drag Race Drag
จริงๆแล้วมันเป็นของขวัญชิ้นใหญ่มากของ Drag Community บ้านเรา แล้วก็มันตกเติบเอ่อเติบโตมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ตอนนี้มันอยู่ในหลายๆสื่อแล้วก็อยู่ทั้งภาพยนตร์แล้วก็ documentary เยอะมาก ก็มางานนี้ก็จะได้เห็นเลยทั้งว่าเอ้ยถ้าต้องแต่ง drag สักครั้งหนึ่ง จะต้องทำอย่างไรบ้างตั้งแต่ต้นจนจบอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความมาช่วย
ที่ไม่ต้อง documentary มาบันเทิงก็ได้เออมาบันเทิงก็ได้ค่ะ
ได้มีมีรูปแบบเลยครับ <laughs> ครับผม
สำหรับครูบาลนะครับครูบาลเชื่อว่าภาพยนตร์เนี่ยเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่ทุกคนควรจะมาเสพ มามาเอามาเอาเรื่องราวให้เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งหลาย แล้วก็ปีนี้ครูบาลก็มีโอกาสได้มาออกแบบ ถ้วยรางวัลเนาะให้กับ ที ไอ แอล เอฟ เอฟ
ใช่เทศกาลของเรา
นะครับ เทศกาลของเรา
A home for every heart ค่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าในปีนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่ามิติใหม่ แล้วก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยครับที่มีการนำผู้ประกอบการจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยในการซื้อขายคอนเทนต์ในประเทศไทย ซึ่งปกติเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเราออกตลาดต่างประเทศกันอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็น บี แอล หรือ จี แอล เนี่ยทำการซื้อขายคอนเทนต์ในประเทศไทยเลย ซึ่งอันนี้ผมว่ามูลค่าเป็นทางการตลาดก็จะสูงขึ้นด้วย จริงๆก็บอกว่าจริงๆแล้วคอนเทนต์วายไทยอะครับไม่ว่าจะเป็น บี แอล หรือ จี แอล ตอนนี้ของประเทศไทยผมว่าเป็นที่ยอมรับในตลาดมากพอสมควรอยู่แล้วเพราะว่ามีความหลากหลายมากๆ แต่ถามว่าจะกระตุ้นไงเนี่ยผมว่าอาจจะมีเนื้อหาที่แปลกใหม่ หรือว่าเราเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการมากขึ้น ในการที่จะพาเขาเนี่ยออกตลาดต่างประเทศ มีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไร create content ใหม่ๆ มากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะมีโอกาสมากตอนนี้ประเทศไทยผมว่าแซ่บอยู่แล้วครับดีอยู่แล้ว
ปีนี้ก็พิเศษอยู่แล้วนะครับเอ่อเป็นปีที่เป็นปีที่สองแต่ว่าเราคิดว่าการเติบโตของเราตั้งแต่การเรียนรู้ของเราตั้งแต่ปีแรกอ่ะเราทำให้เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแน่ๆนะครับฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้รับประโยชน์สิทธิประโยชน์ที่ประเทศไทยที่พร้อมที่จะให้พวกคุณเนี่ยอย่างเต็มที่ครับผม จ้ะ